สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูข้าวของพี่กรณ์นะครับ ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ พี่กรณ์ส่งรูปมาให้ดู มีอาการ อันนี้เป็นข้าวกข85นะพี่
ใช่ครับ
นี่อาการที่เห็นมันจะเป็นแห้งจากปลายใบลงมา แล้วก็แห้งทั้งสองฝั่งนะ อันนี้เนี่ยเริ่มมีอาการแล้ว ก็เป็นอาการของโรคขอบใบแห้งนะครับ ก็พันธุ์กข85นี่จะอ่อนแอกับโรคขอบใบแห้งแล้วก็ใบไหม้ ก็เห็นหลายๆ บางอันก็มีร่องรอยของใบจุดอยู่เนาะ แต่ส่วนใหญ่ที่เป็นก็จะเป็นเนี่ย ที่เห็นแดงๆนะครับ ขอบใบแห้งเนี่ยลักษณะใบที่เห็นชัดเลยเนี่ย ตัวนี้จะแห้งจากปลายแล้วก็สองฝั่งจะแห้ง โรคขอบใบแห้ง ก็เป็นโรคที่ว่าข้าวพันธุ์กข85นี่อ่อนแอกับโรคนี้อยู่ครับ ขอบใบแห้งกับใบไหม้ นี่ในแปลงเดียวกันนะครับกข85ของพี่กรณ์นะครับ ดูอาการครับ อันนี้ลักษณะจะเหมือนโดนใบไหม้เข้าทำลายครับ ดูลักษณะแผลจะไม่เหมือนกับแปลงเมื่อกี้นะครับ เนี่ยลักษณะแผลจะเป็นจุดๆ จุดๆ แล้วก็เป็นตาตรงกลาง แล้วก็ไหม้ออกเป็นแผลใหญ่ เนี่ยเป็นเยอะเลย แต่เป็นเฉพาะโซนที่มันงามๆเนาะ เนี่ยโซนริมเนี่ยที่มันเขียวๆงามๆเนี่ย แล้วก็เริ่มลามเข้าไปข้างในตามลม ลมเข้าไปทางนี้ อันนี้เราฉีดยาไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เพิ่งฉีดไปแล้วก็มีฝนตกมาหน่อยนึง เดี๋ยวมาตามดูอีกทีว่าฉีดไปแล้วจะหยุดเชื้อไม่ให้ลามไปที่อื่นได้ไหม สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านที่ทำนาปลูกข้าว มาทำความรู้จักกับโรคที่ชอบระบาดในช่วงหน้าฝนนะครับ หลักๆแล้วก็มี 2 โรคที่เราพบเจอกันนะครับ ตัวแรกก็คือโรคขอบใบแห้ง สาเหตุนะครับเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย อาการนะครับโรคจะเป็นได้ตั้งแต่ระยะต้นกล้า แตกกอจนถึงออกรวง ลักษณะจะมีจุดเล็กๆ ช้ำที่ขอบใบ และขยายเป็นทางสีเหลืองยาว ตามขอบใบ ถ้าอาการรุนแรงนะครับ ต้นข้าวจะเหี่ยวและแห้งตายทั้งต้นเลย ก็สำหรับการป้องกันกำจัดนะครับ แนะนำให้ใช้พันธุ์ข้าวที่ต้านทานโรค ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไป และไม่ควรระบายน้ำจากแปลงที่เป็นโรคไปสู่แปลงอื่นๆ เพราะว่าโรคนี้สามารถแพร่กระจายไปตามลมและน้ำได้นะครับ สำหรับการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดนะครับ แนะนำใช้สารเช่นคาซูกาไมซิน หรือซิงค์ไทอะโซล หรือไอโซโพไทโอเลน หรือสารคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ หรือนะครับสารสเตปโตไมซินซัลเฟต บวกกับออกซี่เตตราไซคลินนะครับ อีกหนึ่งโรคนะครับที่ชอบเป็นในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็คือโรคไหม้ หรือโรคใบไหม้ สาเหตุนะครับเกิดจากเชื้อรา อาการนะครับใบจะมีแผลจุดสีน้ำตาลคล้ายๆรูปตา มีสีเทาอยู่ตรงกลาง ถ้าระบาดรุนแรง จะกระจายทั่วใบและทำให้ข้าวแห้ง ยุบตายเป็นหลุมๆนะคล้ายๆถูกไฟไหม้ ถ้าระบาดในช่วงออกรวง จะทำให้เมล็ดลีบทั้งรวงเลย หรือเกิดรอยช้ำบริเวณคอรวง เราจะเรียกโรคนี้ว่าโรคไหม้คอรวง หรือเน่าคอรวงนะครับ สำหรับวิธีการป้องกันกำจัดก็คือ 1 ครับ ใช้พันธุ์ที่ค่อนข้างต้านทานโรค 2 ไม่ควรหว่านข้าวหนาจนเกินไป 3 นะครับ ไม่ควรใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนในอัตราที่สูงเกินไป สำหรับการป้องกันกำจัด เราสามารถใช้สารป้องกันกำจัดได้ เช่น 1 นะครับ ใช้สารไตรไซคาโซล 2 สารคาซูกาไมซิน เป็นต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อยากจะฝากถึงคนที่ทำนาปลูกข้าวในฤดูฝน เมื่อฝนมานะครับ ก็อยากจะให้หมั่นสำรวจแปลง ว่ามีโรค มีแมลง หรือมีอาการผิดปกติกับข้าวเราหรือไม่ ถ้าเราไม่ชัวร์ไม่มั่นใจก็สำหรับคำแนะนำก็คือถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ หรือเป็นไปได้ก็คือเอาต้นข้าวที่เป็นโรค หรือมีอาการนะ เอาเข้าไปปรึกษา เอาไปแลกเปลี่ยนกับร้านค้าเคมีเกษตรใกล้ๆบ้านนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ